ในแวดวงขับไล่ปีศาจวาติกันไม่กล้าแตะต้องพื้นที่แห่งหนึ่งนั่นคือดินแดนที่ไม่มีใครควบคุม อินโดนีเซียนั่นคือดินแดนที่ไม่มีใครควบคุม อินโดนีเซียเพราะที่นั่นไม่เพียงแต่ปีศาจจะฝึกฝนวิชากายภาพแม้แต่หมอผีที่นั่นก็ไม่นับถือพระเจ้ายกเว้นเขาซาโมอานักขับไล่ปีศาจผู้ทรงพลังเมื่อสามปีก่อนไปเรียนที่วาติกันเคยเข้าร่วมการต่อสู้ป้องกันตัวที่ประเทศไทยและที่นั่นเองเขาได้ไปขัดใจปีศาจสุนัขซอน ซาเมื่อสามวันก่อนสำเร็จการศึกษาจากซาโมแล้วกลับบ้านแต่พอก้าวเข้าบ้านก็เจอกับเรื่องประหลาดลูกชายเขาถูกผีสิงตัวแข็งทื่อกระตุกไปหมดเหมือนเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเลยซาโมอาเลยกลัวจะทำอะไรไม่ได้ยังไม่ทันได้ลงมือก็เสียหายไปเยอะแล้วน้องซาถูกควบคุมดิ้นรนบินขึ้นไปกลางอากาศพึมพำอะไรบางอย่างอยู่ในปาก แล้วก็มีพลังระเบิดออกมาซาโมอาถูกกระแทกจนลอยไปแต่ปีศาจดูเหมือนจะถอยไปด้วยซาโมอาอุ้มลูกชายอย่างร้อนรนแต่ลูกชายกลับพูดว่ารีบตามไปยังพูดไม่ทันขาดคำซาโมอาร่างเล็กกลายเป็นเกลียวไปแล้วแต่ยังไม่ทันได้เสียใจเขาก็ถูกจับขังคุกในฐานะผู้ต้องหาคืนนั้นเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกนักโทษคนหนึ่งงัดประตูเข้ามาไม่พูดไม่จาแล้วก็ลงมือซาโมอาเตรียมตัวไม่ทันเขาถูกคล้องคอแล้วก็ถูกกระชากลากไป สุดท้ายก็ถูกแขวนโยกไปมาเหมือนชิงช้า ชัดเจนมากการแก้แค้นของปีศาจยังไม่จบซาโมอาถูกในภวังค์เขาได้เดินทางมาถึงทะเลทรายแต่เมื่อมองไปยังสิ่งแปลกประหลาดตรงหน้าซาโมอากลับไม่รู้สึกกลัว เพราะเขาได้รับพรจากพระเจ้าของสิ่งนั้นเปรียบเสมือนดาบวิเศษที่กำหนดชะตาช่วยเขาได้ครั้งหนึ่งจากความตายพอซาโมอาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาก็ถูกทิ้งไว้ที่ห้องเก็บศพแล้วถึงแม้จะเคยเผชิญความตายมาแล้วแต่ซาโมอาก็หวาดกลัวจนตัวสั่นเขาตั้งใจจะเลิกราไปตลอดชีวิตกลับบ้านเกิดเพื่อดูแลบั้นปลายชีวิตแต่หมู่บ้านแห่งนี้กลับไม่สงบสุขความลึกลับมาจากร้านขายยาที่นั่นมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกมัดขาไว้สภาพไม่ปกติอย่างเห็นได้ชัดเห็นได้ว่าเธอยิ้มอย่างน่ากลัวแล้วก็ผลักคนข้างๆออกไปแล้วเงยหน้าขึ้นไปชน ในชั่วพริบตาเลือดไหลทะลักจากศีรษะของหญิงสาวนางมองแม่ที่กำลังเสียใจอย่างที่สุดสุดท้ายก็ร้องครวญคร่ำครวญขึ้นไปบนฟ้าชนหัวอย่างแรงหญิงสาวทำร้ายตัวเองจนเละตุ้มแตกแต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นี้รุ่งขึ้นยามวิกาลเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกเด็กชายตัวเล็กๆคนหนึ่งกระซิบกระซาบกับตู้เสื้อผ้าแม่ถามเขาว่าทำอะไรเขาตอบว่ากำลังเล่นซ่อนแอบกับพ่ออยู่ค่ะแต่พ่อของเด็กคนนั้นได้จากไปนานแล้วแม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ลูกสาวคนโตฟังแล้วเธอสงสัยว่าลูกชายมีเรื่องผิดปกติอย่างที่เธอคาดไว้ในห้องรถเข็นของเด็กชายเคลื่อนที่ไปเองโดยไม่มีลมแล้วตู้เสื้อผ้าก็เปิดออกเผยให้เห็นความมืดมนจนกระทั่งแม่ลูกสองคนนั้นรู้ตัวว่าผิดปกติทุกอย่างสายเกินไปแล้ว รถเข็นถูกขว้างปลิวไปเด็กชายล้มลงก้นจ้ำเบ้าไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีโชคดีที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากแต่สิ่งแรกที่เขาทำเมื่อรู้สึกตัวกลับเป็นการตามหาตู้เสื้อผ้าเมื่อรู้ว่าตู้เสื้อผ้าถูกย้ายไปไว้ในโกดังเขายังทำหน้าตาขึงขังใส่แม่เวลานั้นเป็นยามวิกาลพี่สาวกำลังงีบหลับแม่ก็บุกเข้ามาอย่างกระทันหันที่แท้เด็กชายหายตัวไปโดยไม่มีสาเหตุแม่ลูกสองคนจึงแยกย้ายกันไปตามหาสุดท้ายก็เจอในโกดังแม่พบว่าไอ้หนูนั่นกำลังปีนตู้เสื้อผ้าอีกแล้วแต่ขณะที่เธอกำลังจะสอบถามแต่เด็กน้อยกลับตาแข็งกร้าวขึ้นมาใครแตะต้องตู้เสื้อผ้าของฉันไม่มีใครอยู่รอดถึงเช้าแล้วก็ แม่ของเด็กตกใจจนวิญญาณหลุดลอยเธอใช้เก้าอี้ล้มรถเข็นแต่ลูกชายก็ไม่ยอมแพ้คว้ากรรไกรข้างๆจ้วงไปที่แม่ แม่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว นางทำได้เพียงถอยหลังอย่างหมดหนทาง สุดท้ายกรรไกรปักลงไปบนแผ่นไม้ใช้จังหวะนี้แม่หนีออกมาจากโกดังได้แล้วก็ล็อกประตูทันทีเธอบอกลูกสาวคนโตห้ามเปิดประตูเด็ดขาด แล้วก็ไปหาคนมาไล่ผีแต่พี่สาวเป็นนักศึกษาเธอกำค้อนไว้แน่นเชื่อแต่เหตุผลหลังจากเสียงนั้นผ่านไป มาทาไม่ได้คิดอะไรมากเธอเปิดโกดังอย่างไม่ลังเลแต่ข้างในว่างเปล่าดูเหมือนน้องชายของเธอจะปีนเข้าไปในตู้เสื้อผ้าอีกแล้วสาวน้อยโกรธมากนี่น้องชายเธอกำลังทำอะไรกันแน่ส่วนน้องชายก็แค่พูดว่ามาคาไม่เปิดประตูให้บาก้าบาก้าเลยโกรธ มาชาถูกดึงเข้าไปในตู้เสื้อผ้าที่นี่ดูเหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นมาชารู้สึกประหลาดใจแล้วหันกลับไปเธอมองเห็นครอบครัวสามคนที่ดูอบอุ่นเรียบร้อยพวกเขากำลังเตรียมจัดงานฉลองวันบรรลุนิติภาวะให้เธอมองไปที่รูปพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมาชาเศร้าใจมากเธอรู้สึกว่าที่นี่แหละคือความจริงเธอมีความสุขเหมือนคนบ้าถือมีดเตรียมจะฉลองแต่เค้กชิ้นนี้มันตัดยากจังเลยมาทางงมากแต่ก็ทนแรงกดดันจากคนในครอบครัวไม่ไหวแต่เจ็บจริงๆนะเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเธอตัดข้อมือตัวเองอยู่มาทาเจ็บจนเหงื่อท่วมเธออยากขอความช่วยเหลือจากแม่แต่เหลือเพียงแต่ศพพ่อในที่เกิดเหตุแต่ในความเป็นจริงแม่รีบกลับบ้านไปแล้วเมื่อสิบนาทีก่อนโซล่าพบกับนักปราบผีคนที่เปิดประตูก็คือซาโมอาเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ทนคำขอร้องของอีกฝ่ายไม่ไหวซาโมอาตัดสินใจกลับมาทำงานเดิมทั้งสองคนขับรถเร็วมากสุดท้ายก็เจอในตู้เสื้อผ้าพวกเขาพบพี่น้องสองคนนั้นอย่าเสียเวลาเลยต้องทำพิธีขับไล่ปีศาจทันทีซาโมอาถือพวงมาลัยแล้วก็ท่องคาถาให้หลับให้น้องชายทันที ต่อไปแค่เอาอาวุธออกไปภาพมายาก็จะพังทลายลงเอง มาชาได้รับการช่วยเหลือแล้วแม่ลูกกอดกันร้องไห้แต่ปีศาจยังไม่ถูกขับไล่ลาริตายังถูกสิงอยู่เห็นอีกฝ่ายลื่นไถลแบบ แค่สองสามทีก็ปีนออกมาจากตู้ได้แล้วแล้วก็ลากขาที่เป็นอัมพาตยืนตรงชาวซาโมไม่กล้าประมาทปีศาจตัวนี้ดูท่าทางเป็นนักสู้ฝีมือดีก็อย่างที่คิดเจ้าตัวเล็กถือมีดพระการโจมตีนั้นแม่นยำไร้ที่ติยกแรกเสมอกันแต่ยกที่สองซาโมรู้ทันกลอุบายของอีกฝ่ายแล้วเขาใช้ความได้เปรียบเรื่องความยาวแขนชิงได้ก่อนคว้าโอกาสท่องคาถาแต่ปีศาจก็มีฝีมือไม่น้อยมองหาจังหวะแล้วตอบโต้ ดูฝีมือดาบของมัน ถึงขั้นสุดยอดแล้ว แต่ซาโมก็ไม่ธรรมดา เขาใช้ท่ามังกรก้ามปูที่สืบทอดมาจาก เร็วมาก ซาโมก็แกะอาวุธของปีศาจออกได้แล้ว แล้วใช้พลังฝ่ามือ ท่องคาถาหัวใจ สุดท้ายปีศาจก็แพ้ มันเผยความจริงทุกอย่างออกมา เจ้าตัวเล็กเรียกตัวเองว่าคาราซี อาศัยพลังของโซโลมอนเจ็ดสิบสองตน มีชื่อแล้ว งั้นการขับไล่ผีก็ง่ายขึ้น แต่ก่อนจากไป คาราซีขู่ไว้ก่อน พี่ชายของฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ พูดจบก็ลงจากร่างของลาติ เรื่องนี้จบลงแล้ว ซาโมอาเตรียมตัวกลับบ้าน แต่คบเพลิงดับลงอย่างกระทันหันระหว่างทาง ซาโมอาใจหายว่า แน่และมีบางอย่างประหลาดอยู่ข้างๆ มันคือปีศาจรูปสุนัข ซอซัก หันกลับไปอีกครั้ง ซาโมอาตกใจกับภาพลูกชายที่ตายอย่างน่าสยดสยอง จนกลิ้งไปไกลถึงสามลี้ ลาติก็เริ่มตัวสั่นอีกแล้ว ไม่ต่างจากตอนที่ถูกผีเข้าก่อนหน้านี้ แม่ลูกทั้งสองตกใจวิ่งหนีกระเจิง สักครู่ แต่ข้างในก็เงียบไป ดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องตกใจเท่านั้น ลาติก็ไม่เป็นอะไรมาก แม้แต่หัวเราะก็ยังหัวเราะไม่ยั้ง แต่ยังไม่ทันที่แม่ลูกสองคนจะดีใจ ห้องก็ดับไฟลงอย่างกระทันหัน แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ โซราจึงไม่ได้คิดอะไรมาก เธอจุดตะเกียงน้ำมัน เธอสงสัยว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าคงเสียอีกแล้ว ดูเหมือนว่าน้ำมันหมดแล้ว โซราเตรียมเติมน้ำมันตะเกียงอีก เก้าสิบเจ็ด แต่ไฟก็ดับลงอีกแล้ว โซราขีดไม้ขีดไฟ เธอจุดตะเกียงขึ้นมาใหม่ แต่มีเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างๆ เป็นตู้เสื้อผ้า โซราใจเสียมาก เธออยากจากไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด มีเสียงดังแกรกๆจากด้านหลัง โซล่าตัวสั่นไปหมด ไม้ขีดทั้งหมดตกพื้นหมดแล้ว เธอหายใจหอบ ครั้งหนึ่ง สองครั้ง มันคือปีศาจรูปสุนัขตัวนั้น โซล่าถูกตะครุบจนล้มลง ไม่นาน เธอก็ถูกโซซักสิง ปีศาจหมาสั่งให้มาชาไปหาซาโมอา มันจะช่วยคากาแก้แค้น ทางด้านซาโมอาไม่ได้เป็นอะไรมาก เขาตั้งใจจะไปปรึกษาอาจารย์ แต่ในห้องอาจารย์ เขาพบตู้เสื้อผ้าแบบเดียวกัน ข้างในเป็นทางลับ ขณะนั้นพี่ชายร่วมสำนักของเขากำลังทำพิธี แต่ดูแล้วไม่ใช่ทางที่ถูกต้อง ซาโมเอารู้แจ้งในทันที ไม่น่าแปลกใจที่ปีศาจจะทำตัวอย่างหน้าด้านๆ ดูเหมือนจะมีคนสมรู้ร่วมคิด แต่ทั้งสองคนนั้นเรียนมาจากสำนักเดียวกัน ท่าทางการต่อสู้ก็เหมือนกันแป๊ก อย่างนั้นแล้วก็จะวัดกันที่การใช้ไหวพริบ เห็นได้ชัดว่าพี่ใหญ่มีประสบการณ์เล่นเล่ห์เหลี่ยมมากกว่า เขาบอกกับซาโมว่าวันนี้ต้องร่วมมือกับน้องชายเขาให้ได้ ไม่งั้นก็ตายตกนรก ซาโมเลือกอย่างหลัง แต่ไม่ใช่ไปตาย เพราะเขาซ่อนความสามารถไว้ เมื่อเจอพี่ชายแบบนี้ เขาจึงตัดสินใจไม่ปิดบังอีกต่อไป สุดท้าย เขาช่วยอาจารย์กำจัดคนชั่วออกไปจากสำนัก ในขณะเดียวกัน มาทาก็มาถึงที่นี่เช่นกัน อีกด้านหนึ่ง โซราที่ถูกวิญญาณเข้าสิงก็เริ่มเกม เธอจุดไฟโกดัง แล้วก็ถือจอบ เห็นได้ชัด เธอจะฝังลาติให้ตาย พอซามัวสองคนมาถึง เธอก็จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว โซล่าล้มลงกับพื้น นี่คือท่าเริ่มต้นของการโจมตีของยมทูตสุนัข ซามัวก็หยิบลูกประคำออกมาเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายไม่มีการพูดจาโต้ตอบกัน ซามัวใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบเรื่องความยาวแขน เป็นฝ่ายที่แตะหน้าผากของโซล่าก่อน เขาจึงเริ่มท่องคาถาในทันที แต่อำนาจของยมทูตสุนัขนั้นแข็งแกร่งมาก มันเริ่มสะกดคำย้อนกลับแล้ว มันถามหาซามัว เพราะน้องชายมันคาราถูกกลั่นแกล้ง งั้นการแก้แค้นของมันสมควรแล้วใช่ไหม ซาโมมันปากไม่ค่อยดีอยู่แล้ว ไม่ถนัดโต้เถียงเลย จึงผลักปีศาจรูปสุนัขออกไป เมื่อเถียงไม่ชนะ งั้นก็ใช้หมัดต่อสู้กันเลย ชาวซาโมป้ายดินเหนียวขึ้นแก้ม ตั้งใจจะใช้พลังแห่งแผ่นดิน ปีศาจรูปสุนัขเห็นดังนั้นจึงถอยหนีอย่างรวดเร็ว รอให้ชาวซาโมวิ่งตามไป ปีศาจรูปสุนัขก็หายตัวไปแล้ว แต่มีน้ำลายหยดลงมาจากข้างบน ชาวซาโมรู้สึกตัวทันที หลบด้วยการเอียงตัว ทั้งสองห่างกันอีกครั้ง โจมตีพลาด ซาโมอากบกรามแล้วเข้าโจมตีอีกครั้ง แต่ปีศาจหมาดันถลายตัวแบบลื่นไหล แล้วคุณยายก็ปีนต้นไม้ หรือแล้วก็มีคุณยายปีนต้นไม้ เพียงแค่พริบตาเดียว มันก็กระโดดขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังซาโมอา แล้วก็เริ่มกัดผม สมกับเป็นปีศาจสุนัขซอ ซาโมโดนกัดจนไม่มีทางสู้เลย เห็นที่จะโดนดูดพลังจนหมดแล้ว โชคดีที่มาทาโผล่มาช่วย แต่ปีศาจสุนัขแปลงร่างเป็นแม่ของเธอ ทำให้เธอถึงกับตะลึง แล้วก็โดนตะโกนใส่จนกระเด็น ซาโมอาจึงรอดพ้นไปได้ เขาจับปีศาจรูปสุนัขไว้แน่น ครั้งนี้ซาโมอาใช้พลังทั้งหมดที่มี กระทั่งลูกประคำก็เริ่มแตกเป็นชิ้นๆ ปีศาจรูปสุนัขไม่ยอมแพ้ มันยกซาโมอาขึ้นเหนือศีรษะ และกระโจนเข้าไปขวางลำตัวเขา นี่คือแผน ทั้งสองตกลงมาจากกลางอากาศพร้อมกัน ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหน โซล่าเป็นคนแรกที่รู้สึกตัว ตอนนั้นเธอยังไม่ถูกผีสิง ทั้งสามคนโล่งใจ จนกระทั่งเห็นจอบ พวกเขาถึงนึกได้ว่ายังฝังน้องชายไว้ ซาโมอาจึงรีบวิ่งเข้าไปทันที ใช้มือขุดอย่างรวดเร็วเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ในที่สุดเขาก็ขุดลาติออกมาได้ แต่เห็นได้ชัดว่าลาติแข็งเป็นหินไปแล้ว แต่ลาติก็ลืมตาขึ้นมา แล้วคว้าซาโมอาลุกขึ้นยืนเหมือนซอมบี้ แล้วก็พูดออกมาได้ คุณจะฆ่าฉันหรือพ่อ เด็กซาโมเหงื่อท่วมหัว ที่นี่ไม่ใช่ลาติเลย ชัดเจนว่าเป็นเด็กซามัวที่ถูกบิดตัวจนยุ่งเหยิง เด็กซามัวน้ำตาคลอเบ้า เขาโอบกอดลูกชายและลูบไล้เบาๆ ไม่ว่ายังไงก็ขอบคุณที่ให้ผมได้เจอลูกชายอีกครั้ง น่าขยะแขยงที่สุด ปีศาจหมาโกรธจัด มันเผยรูปลักษณ์ที่แท้จริงออกมา ทั้งสองฝ่ายเริ่มการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ต่างท่องคาถา คนหนึ่งบอกว่าช่วยพี่น้องแก้แค้นเป็นเรื่องถูกต้อง อีกคนบอกว่าฝีมือไม่ดีพูดเก่งอย่างเดียว สุดท้าย ซาโมชนะด้วยปอดที่ใหญ่โตมหาศาล กลายเป็นผู้ชนะคนสุดท้าย ปีศาจหมาถูกเขาลากกลับนรก ทุกอย่างสงบลงแล้ว วันรุ่งขึ้น ลาติโชคดีที่ได้รับผลประโยชน์ กลับหายจากอาการพิการ ส่วนซาโมอาก็ได้ลาจากทุกคนไป เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปหาอาจารย์ ก็คือโซวิกเตอร์เทพเจ้าแห่งตะวันตกจากตอนที่แล้ว ถึงตรงนี้ ตอนพิเศษนี้ก็จบลงแล้ว